ท่านครับขณะนี้เนี่ยดูเหมือนว่าสถานการณ์จะกลับมารุนแรงจะกลับมามีรสชาติอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าต่างฝ่ายต่างรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและการชี้มูลความผิดของปปช.ท่านครับกลุ่มต่างๆขณะที่กำลังตั้งหน้าตั้งตารอก็มีกลุ่มคนกลางหรือกลุ่มบุคคลที่พยายามจะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาของชาติหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เคยเป็นทหารเก่าหรือกลุ่มนักการเมืองเก่าก็มีความพยายามเช่นกันแต่ท่านครับกลุ่มที่มีหน้ามีความสำคัญอย่างที่ท่านเคยได้วิเคราะห์มาแล้วเมื่อหลายตอนก่อนก็คือกลุ่มองค์กรลับและกลุ่มที่กำลังเดินเกมในเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดขณะนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มที่กล่าวมาเนี่ยจะแตกกันเองจะทะเลาะเบาะแว้งกันเองจนไม่สามารถนำไปสู่ชัยชนะเหนือต่อฝ่ายรัฐบาลได้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับท่านครับ
ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่มีการชุมนุมของกลุ่มกวสในระยะเริ่มต้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่ากลุ่มดังกล่าวมีการขับเคลื่อนด้วยตัวของตัวเองโดยไม่ได้ไปยึดโยงกับกระบวนการในอดีตมากสักเท่าไหร่แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยกลุ่มกวสเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ด้วยการขึ้นเวทีด้วยการใช้เวทีในการตำหนิหรือต่อว่ารัฐบาลได้จำเป็นจะต้องไปพึ่งพาองค์กรต่างๆซึ่งอยู่ในกระบวนการตามที่เคยมีความเข้าใจกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนในส่วนนั้นน่ะมิได้เกิดจากตัวแกนนำของกลุ่มกวสเป็นผู้ไปดำเนินการแต่มีขบวนการซึ่งเก่ากว่าและมีอายุยั่งยืนมายาวนานเนี่ยเข้ามาเป็นผู้บริหารจัดการให้เกิดสภาวะแวดล้อมที่เอื้อหนุนในการที่จะล้มล้างการปกครองให้ได้แต่ความขัดแย้งดังกล่าวนั้นต้องเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนั่นหมายถึงว่าหากกลุ่มกวสโดยเฉพาะแกนนำที่ขึ้นบนเวทีอย่างเช่นนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นน่ะมิได้เป็นพระเอกหรือมิได้เป็นผู้ที่ประกาศชัยชนะเองแต่กลับกลายเป็นกลุ่มอื่นเข้ามาประกาศชัยชนะกลุ่มกวสนั้นจะดูด้อยค่าลงไปทันทีและจะหมดความสำคัญลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีความส่วนตัวของนายสุเทพเทือกสุบรรณที่มีตั้งแต่ปี 53 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเสียชีวิตของประชาชนจำนวนมากในการสลายในปี 53 นั้นน่ะตรงนี้เป็นประเด็นหลักซึ่งหากกลุ่มอื่นมาครอบครองอำนาจและสถาปนาอำนาจนั้นเชื่อว่าตัวนายสุเทพเองก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากคดีความซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักที่ตัวเองต้องการนั้นได้และตรงนี้ทำให้ณวันนี้ความพยายามของนายสุเทพกับกลุ่มอื่นๆเริ่มแสดงความขัดแย้งขึ้นมาแล้ว
ครับนั่นคือสิ่งที่ท่านกำลังจะกล่าวต่อไปอีกในคำถามที่ผมจะถามณปัจจุบันนี้ก็คือการที่กลุ่มรัฐบุคคลที่นำโดยพลเอกสายุทธเกิดผลกำลังจะนำพากลุ่มของเขาในการแก้ปัญหาบ้านเมืองในขณะนี้โดยใช้วิธีที่ผิดและไม่อยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญโดยทำการดึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์มหารัฐบุรุษของไทยเข้ามาเป็นส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการยื่นถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้ทรงลงมาช่วยแก้ไขปัญหาอย่างนี้เมื่อความต้องการของกลุ่มรัฐบุคคลไม่สามารถนำพา พลเอกเปรมไปจุดนั้นได้จนกลายมาเป็นความขัดแย้งระหว่างพลเอกเปรมและพลเอกสายหยุดเกิดผลอย่างนี้ความสำเร็จจะเกิดได้หรือครับท่าน
ความสำเร็จตามที่พลเอกสายหยุดเกิดผลต้องการนั้นน่ะจะเป็นเรื่องที่กระทำได้ยากและณปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าความพยายามต่างๆก็พยายามที่จะมุ่งเน้นไปที่การบังคับใช้ทางกฎหมายให้มีผลต่อคณะรัฐบาลแต่เนื่องจากว่ากฎหมายหลักคือกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้ค่อนข้างจะชัดเจนถึงที่มาที่ไปของนายกรัฐมนตรีแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่กำลังเฝ้ารอและดูถึงวิธีการเพื่อต้องการให้เกิดความเที่ยงธรรมให้เกิดมากที่สุดแต่ปรากฏว่าความพยายามที่ผ่านมานั้นน่ะองค์กรต่างๆเหล่านี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแล้วมีประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่จะทำให้เกิดสุญญากาศยกตัวอย่างเช่นบางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งก็พยายามไม่จัดการเลือกตั้งพยายามดึงให้ช้าที่สุดให้เนิ่นนานที่สุดเพราะฉะนั้นในสภาพที่ประเทศไม่มีรัฐบาลก็มีแต่รัฐบาลรักษาการหรือรัฐบาลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเอื้อไว้เท่านั้นเองแต่ขณะเดียวกันเนี่ยองค์กรอื่นๆพยายามที่จะให้เกิดการฟ้องร้องให้เกิดข้อครหาหรือเกิดคดีความกับตัวรัฐบาลให้มากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนายกรัฐมนตรีตรงนี้ทำให้เกิดปัญหาว่าหากมีความผิดเกิดขึ้นจะต้องถอดถอนแต่ขณะเดียวกันการเลือกตั้งไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เกิดสุญญากาศซึ่งเป็นสภาวะที่พยายามสร้างให้เกิดขึ้นในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้เกิดถึงขนาดนั้นยกตัวอย่างเช่นถึงแม้ยังไม่มีเลือกตั้งการตัดสินต่างๆก็อาจจะดูให้เกิดจังหวะเหมาะสมเพื่อให้มีการกำหนดวันเลือกตั้งให้เสร็จสมบูรณ์ซะก่อนแล้วการถอดถอนจะเกิดขึ้นอย่างไรเชื่อว่าประชาชนจะพอยอมรับได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องให้เกิดการเลือกตั้งและก็มีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญมิใช่เกิดจากการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและทำให้เกิดการต่อต้านของประชาชน
แต่ท่านครับการที่พลเอกสายหยุดเกิดผลและพลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้มานั่งคุยปรึกษาหารือตกลงกันแต่ความเป็นจริงทั้งสองฝ่ายจะยอมรับเงื่อนไขซึ่งกันและกันหรือไม่อันนี้เราไม่สามารถทราบได้เลยเพราะเราไม่ได้ประชุมกับเขาแต่ท่านครับองค์กรลับภายใต้บุรุษสองคนนี้เราก็เคยวิเคราะห์ไปหลายๆครั้งแล้วทำไมอยู่ดีองค์กรลับมาเปิดหน้าซะเองและเปิดเผยถึงสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำทั้งที่รู้ว่ามันผิดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญผิดต่อกฎหมายการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างนี้จะต่างอะไรกับการปฏิวัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปก็คือเมื่อมีกลยุทธ์ที่ได้วางไว้แล้วเนี่ยหากมีคณะรัฐบุคคลเนี่ยมานำเสนอในวิธีการบางประเด็นหรือบางอย่างที่ทำให้ผิดในกฎหมายของรัฐธรรมนูญนั้นและยังขัดกับความรู้สึกของประชาชนเนี่ยคนบางกลุ่มในพวกเดียวกันเนี่ยก็อาจจะปฏิเสธและก็ไม่เห็นด้วยดังนั้นวิธีการต่างๆเนี่ยจึงเกิดความขัดแย้งทางความคิดเกิดขึ้นและตรงนี้นำไปสู่การเปิดเผยถึงวิธีการพูดคุยต่างๆในขณะที่มีข่าวออกมาทำให้เห็นแล้วว่าในขบวนการที่พยายามจัดสรรให้เกิดสุญญากาศเกิดขึ้นเนี่ยกลับมีภาวะเร่งรัดที่จะทำให้เกิดสุญญากาศให้เร็วที่สุดหรือมีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากรัฐธรรมนูญเลยเนี่ยพยายามมี ให้เร็วที่สุดนั้นทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างกลุ่มด้วยกัน
แต่ท่านครับยังมีอีกเงื่อนไขหนึ่งที่กลุ่มผู้ใช้ทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยทำให้เกิดความแตกแยกและเห็นชัดเจนของผู้ร่วมขบวนการก็คือนักชุมนุมและนักการเมืองอย่างนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งขนาดนี้สองคนดูเหมือนว่าต่างคนต่างเดินเดินไปคนละทางเพราะตอนแรกดูเหมือนจะแกล้งเดินแต่ตอนนี้ความชัดเจนเริ่มออกว่านายอภิสิทธิ์พยายามจะตีชิ่งตีตนออกห่างอย่างชัดเจนในเรื่องของการเอาตัวเองขึ้นมาเป็นบุคคลกลางในการแก้ไขปัญหาโดยถีบนายสุเทพทิ้งออกจากขบวนการสมคบคิดด้วยกันมันมีที่มาที่ไปยังไงครับท่านครับ
ขณะนี้ในส่วนความแตกแยกระหว่างบุคคลที่มาจากพรรคเดียวกันคือพรรคประชาธิปัตย์กับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเพราะอย่าลืมว่าระยะเวลาที่ผ่านมาร่วม6เดือนเนี่ยกลุ่มกวสเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคดังกล่าวปัจจุบันอาจจะลาออกแต่ภาพรวมก็คือทุกคนก็เชื่อว่ายังติดอยู่ในเรื่องของคำว่าพรรคประชาธิปัตย์อยู่และกลุ่มดังกล่าวออกมาเคลื่อนไหวในระยะเวลานานพอสมควรนำชื่อเสียงของพรรคประชาธิปัตย์มาผูกพ่วงไว้กับกลุ่มกวสในระยะเวลานานแล้วดังนั้นในฐานะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เชื่อว่าคงได้รับแรงกดดันจากสมาชิกพรรคมานานพอสมควรแล้วซึ่งกลุ่มกวสยังมิสามารถดำเนินการให้บรรลุตามผลสำเร็จได้จำเป็นที่พรรคการเมืองจะต้องกลับเข้าสู่เวทีของการเลือกตั้งเพราะระยะเวลาเนิ่นนานขึ้นไปแล้วเนี่ยมวลชนซึ่งสนับสนุนพรรคจะเริ่มทยอยหายออกไปเรื่อยๆและทำให้เสียงสนับสนุนของพรรคนั้นตกลงไปมากขึ้นมากขึ้นและอาจจะทำให้ความเสื่อมศรัทธาถึงจุดสุดท้ายกับพรรคประชาธิปัตย์เกิดขึ้นได้
อย่างนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจุดสุดท้ายของขบวนการลับและกลุ่มที่ร่วมกันสร้างเงื่อนไขภายใต้ทฤษฎีสมคบคิดจะสามารถนำพาสิ่งที่เขาต้องการไปสู่ประตูผลเสร็จได้หรือไม่ขอให้ติดตามตอนต่อไปครับขอบคุณครับ